มันเปรี้ยวจริงๆ
น้ำเย็นแบบ
หวานแบบไม่มีน้ำแข็งนะคะ
คือไปซื้อส้มตำมาทำ รองเท้าตลอดนะคะก็เลยไม่ดำมาก
หมอกแบบเหมือนก้อนเมฆมากอ่ะคือแบบไม่รู้เลยเนี่ยถ้าแบบอยู่อย่างเงี้ยไม่รู้เลยนะเนี่ยว่ามันคือหมอก ทุกคนคือตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ภูกระดึงนะคะคือแบบมันใกล้ถึงแล้วแล้วตอนนี้ก็คือหมอกเยอะมากๆกว่าเดิมแบบเราเข้ามา คือเราก็อยู่ที่ภูกระดึงแล้วเราก็ รอรับ บัตรคิวเพื่อจะ
ลูกหาบ
ใช่ คือแบบเราจะได้ไหมคือคนเยอะแบบเยอะมากๆเยอะมากๆเยอะมาก
หมอก หมอกเยอะไหม
ๆเยอะมาก
โคตรเยอะ
สีทองเลยอ่ะเดียว
ม องเห็นทางไม่เห็นเลยอะมองเห็นทางไม่เห็นเลยอะ
เออมองไม่เห็นเลย
เนี่ย
เดี๋ยวเราเหยียบตัวเราจะขาดเองเรายังไม่แน่ใจนะคะว่าเราจะได้ลูกหาบไหมคือตอนนี้เราแบบต่อมาประมาณชั่วโมงนึงซึ่งตอนเนี้ยไม่มีคนขาย
เห็นอยู่นี่
ของอยู่ เวลาพรุ่งนี้แล้วอันนี้คือเขาต่อแถวขึ้นด้านบนหรือยังไงเราก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เยอะมากคนเยอะมากจริงๆ
นะครับ ก็น่าจะลองดูนะครับสัมภาระเราไม่ต้อง
ในที่สุดเราก็จะได้ซื้อบัตร
เดี๋ยวนะ
ในที่สุดเรามาประมาณ
กี่ใบเนาะ3 ชั่วโมง
3 ใบ
เราประมาณ3ใบวะบ้าน
เราประมาณกี่ใบเอ๊ะ
กี่ใบวะ กี่ชั่วโมง
เรากี่ชั่วโมงวะ
สาม
เออไม่เราก็ได้บัตรแล้ว
แต่ตอนเนี้ย
เฮ้ย6เห็นไหมเขาทายถูกอ่ะ
อุ้ย 6กว่ามันไม่ได้6เป๊ะ
เออมันก็เกินไป 6.1 เอง
โอ้ยจบ
ก็จะมายื่นบัตรกันตรงนี้นะ น้ำมันใคร สู้ๆจ้า ดีมนุษย์โลกตอนนี้นะคะเราก็ยังไม่ถึงชั้นที่หนึ่งชั้นที่หนึ่งคือเรียกว่าอะไรนะ สำแหกโอ้ไม่นะ ฉันก็ยังจะไม่ไหวอยู่แล้ว เราก็ เดินค่ะ และเดิน ช่วยอ่ะงั้นเราจะตกเขาตายพร้อมๆกัน
เดินเร็วมาก
100 เมตรเท่านั้น ถึงสำแหกค่ะจริงๆอากาศมันไม่ร้อนเลยนะแต่ว่าเหงื่อเราออก เพราะ เหนื่อยมากจริงๆไม่ชอบให้เสียงลมเข้าไปในกล้องเลยเวลาหายใจ
หนูรอไป5 นาทีแล้ว
ตอนนี้นะคะแบมก็มี ที่แขน เสื้อนะคือร้อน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 
มันจะกินไป
สูงได้ไหมวะ สูงไม่ได้
เอา20 อัน
มี10 อันเดียว20อ่ะ
Thank you.
บูมีถุงขยะไหม
นี่ไงปาก นี่หาย
วิวตรงนี้สวยมากทุกคน วิ่งเร็วเลย อยู่ด้านนั่นกำลังตามมา
พี่หมูสีดำมันดูดเพลงอ่ะ
ร้อนมากเลยได้
ดูหัวเขาดิ
สภาพคือแบบไม่ไหวแล้วแต่ละคน น้องสิวกำลังเติบโตทุกคนเราได้เสาวรสมาน้องลูกมา10 บาทน่ารักมากอ่ะทุกคนเราก็จะมากินเสาวรสกัน ลองชิมนะคะทุกคน
เห็นหน้าลุงชาย
เสาวรส เราจะมาดู reaction
โอ้ย
โอ้ย reaction ออกก่อนจะลิ้มรสชาติ
โอ้ ต้องทำเปรี้ยวจริงมันเปรี้ยวจริงๆเปรี้ยวจริงๆ
ควัน
โอเคค่ะ
พี่เหมย
ข้าวไข่เจียวยังอร่อย
รสชาติ อร่อย ทุกคนตอนนี้เราก็ใกล้ถึงมากขึ้น คือแบบทางก่อนหน้านี้คือชันมาก เราไม่สามารถอ่านได้ตอนอ่านก็คือแบบกล้องสั่นมากก็นั่นแหละทุกคนคือแบบ จะเห็นได้ว่ามันชันหรอ ไม่รู้ว่าทุกคนมองเห็นไหมก็นั่นแหละ อากาศก็เริ่มหนาว นะคะ หนาวมาก คนลุกละเดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะ
ถ่ายได้ หน้ากลมจัง ปากซีดมาก
จริงคือไม่ได้ทาอะไรเลยอะหน้าก็ซีด
คือเอามานะเว้ย แต่ขี้เกียจ
มันแบบอยู่ในกระเป๋าไง
จริง
Losing time, I'm fading fast.
ทุกคนตรงนี้มีสายสิญจน์ด้วย เราไม่เห็นว่ะอยู่ไหนวะ เออนั่นแหละทุกคน นี่เราเห็นไหมวะ มันอาจจะมีพลังงานบางอย่าง ก็เป็นได้
ช่วงนี้การจราจรติดขัดนะคะ เพราะว่าคนเยอะมากแล้วเราก็ต้อง สวนทางกับลูกหาบด้วย
ทุกคน ในที่สุด เรา ยังไม่ถึงอีกนิดเดียว เอิ่ม
ไม่
ตรงนู้น
ทางลาบ
ใช่แต่ว่าเราใกล้ถึงแล้วหมดแล้วคือแบบ กว่าจะถึงคือแบบคิดว่าใกล้ถึงมันตั้งนานแล้วสุดท้ายมันก็ใกล้ถึง จริงจริง
ในที่สุดเราก็มาถึงด้านบนนะคะ
เราก็จะเดินอีก2 กิโลนะคะทุกคนเพื่อที่จะไป
3 โล
สามเหรอ เต็นท์ของเรานะคะไปกัน ค่ะสวัสดีชาวมนุษย์โลก ทุกคนมันหนาวมากทั้งที่แบบ แดดร้อนมันไม่หนาวมากหรอกก็แค่เย็นๆ ทุกคนคือเห็นตรงนี้ปะ มันแบบเหมือนมีอะไรไหมใช่ไหมเพราะว่า อะไรคะแม่
ว่าอะไรก็ไม่รู้ว่า
เพราะว่ามันมีไฟมันก็เลยไหม้
มันไม่
ก็มันไหม้อะไม่รู้เหมือนกัน ถ้าใครรู้สาเหตุนะคะก็ ดีค่ะ นี่ไม่มีอะไรมากแต่เดินป่าแล้วก็ถ่ายเพราะว่าตอนที่เราเดินอะ เราเหนื่อยแล้วเราก็ <laughs> นี่เราเสียงหายใจแล้วก็ สวัสดีมนุษย์โลกตอนนี้นะคะเราก็เหลือแบตอยู่ 5% สุดท้าย <laughs> เราก็มาซ้อมเป็นลูกหาบกันนะคะเพื่อ texture และอรรถรสในการ vlog เพื่อแบบมาภูกระดึงก็ต้องมีลูกหาบใช่ป่ะดังนั้นเราก็เลยซ้อมเพื่อจะแบบทุกคนคือเราเดินมาประมาณหนึ่งชาติแล้วเรายังไม่ถึงสักทีคือมันแบบ ขี้เกียจมากคือไม่ใช่อะไรนะเราของเราแบบ หนักมาก ในที่สุดเราก็มาถึงที่ กางเต็นท์ เย้ สักที bye bye แบบ 3%
มันไม่ลงล็อกอ่ะ ลองดูหน่อยดิ ไม่ปีด
แบบ slow ที่ไลฟ์ใช้ชีวิตแบบ slow
ไม่เดี๋ยวป้าตรงนี้ทำไมของหนูมันไม่ลงล็อกอ่ะเนี่ยพอมีวิธีมันก็งายขึ้นอ่ะ
นึกว่ามันมี skill หมุนให้
เช้าวันต่อมา
สวัสดีเช้าแสนสดใสค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็อยู่กับกัน อีกเช่นเคยวันนี้ตื่นเช้ามาก ไม่มากเท่าไหร่ เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นไม่รู้ว่าจะขึ้นทันไหม
ก็ผมเหลือครึ่งหน้า
ครึ่งแก้วก็ได้ อ่ะ กินครึ่งแก้วก็ได้ แบ่งกันกิน ไป
ท้องฟ้า ก็คือพระอาทิตย์น่าจะขึ้น แล้วนะคะทุกคน เฮ้ยไม้แต่ไม่มีมืออ่ะต้องบอก
คุณยายเป็นคนขายนี่ คุณยายบอกกลับบ้านยังไงครับอ๋อปีหนึ่งกลับครั้งเดียว
โห
บอกปีหนึ่งกลับบ้านครั้งเดียว นอกนั้นอยู่แต่บนภู
I don't wanna let myself down, myself down. I don't wanna let myself down, myself down.
คือแบบทุกคนเราค่อนข้างที่จะเดินสวนทางกับทุกคนเพราะว่าพระอาทิตย์มันขึ้นแล้วแต่ว่าเราเพิ่งมาถึงไงแล้วแบบคนก็แบบกลับไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้คนก็เยอะอยู่ดี
มองหานี่ไง
เดี๋ยวเราก็จะกลับกันแล้วนะคะทุกคน ทำไมต้นไม้มัน เสื้อกับหมวกเลยเข้ากันมากเลยปากแตก แบบเลือดออก อาการทำให้เราปากแตก นั่นสิแต่ว่าเหมือนมันก็ของคุณยาย คนคือเรามาอาบน้ำนะคะที่ห้องน้ำแห่งหนึ่งที่ภูกระดึงตอนนี้เรากำลังล้างหน้า คือแบบหนาวมากน้ำเย็น แบบตัวชาไปหมดอันนี้เราใช้เป็นสบู่ของ Baby Mine นะคะ เอาแห้ง ทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวตรงนี้นะคะของภูกระดึงคือมันจะมี เต็นท์แล้วก็มีเต็นท์คือแบบคนเยอะมากๆคือตรงเนี้ยทุกคนห้องน้ำตรงนี้แบบไม่ค่อยมีคนเห็นเลยเราก็ไม่เห็นคือแบบว่าเรามาใช่ไหมเราจะให้แบบรีวิวห้องน้ำ
ห้องน้ำอะไร ห้องน้ำลึกลับ
เออก็คือแบบ
เดี๋ยวไม่มีคน
ใช่มันดีมาก คือถ้ามันมีคนเราก็จะไม่อยากมาเพราะคนมันเยอะ โอ้ยหนาวมากคือแบบ มันมีคนเปิดเพลงด้วยอ่ะฟิน มันจะมุมก็มันจะงานตอนนี้เราก็ใช้กล้องหลังถ่ายอยู่นะคะก็คืองง หนาวมาก เป็นแบบแดดที่ ดีมากเพราะว่าอากาศมันเย็นใช่ปะแล้วแบบ มันก็รู้สึกว่าผิวดี คือแบบอากาศเย็นแล้วแบบผิวเต่งตึงมากทุกคน ผิวเต่งตึงและอะไรเต่งตึงด้วยนะคะ
เจ็บมาก
ทุกคนเราคิดว่าเราจะไปดูใบเมเปิลแต่คิดว่าจะไม่มีว่า แบมก็ได้ยินว่าแบบ มีคนเดินมาแล้วก็บอกว่า
มีแต่เป็นสีเขียว
เออแล้วเราอ่ะตอนนั้นอ่ะเราก็ได้ยินคนคุยโทรศัพท์กันว่าแบบเออไม่มี แล้วก็มีน้ำไหลจอกจอก อะไรสักอย่างเราคุยกันเราก็ได้ยินนะไม่ได้ตั้งใจแอบ sunrise ในนะคะ แต่ว่ามันไม่ไกลไงไม่เป็นไรหรอก แต่วันนี้ก็จะดูกันว่าเราจะมีข้าวกินไหมแค่นั้นแหละ มีจมูกหมูอยู่ด้วยทุกคนสังเกตดีๆ เฮ้ย
2,000เขาเดิน
ดูนะเฮ้ยทุกคนได้รู้ความรู้สึกถึงไอเย็นนิดหน่อย
ตรงช้างป่าตอก บ่ายโมงตรงอ่ะ
น้ำแล้วได้ยินเสียงน้ำแล้วได้ยินเสียงน้ำแล้ว
เขาก็ได้ยิน
จริงเหรอ
เสียงลมมะ
เสียงน้ำเธอ
เสียงลม
น้ำ
เสียง นั่นไง
เฮ้ยชอบทางแบบนี้มากเลยอะคือแบบ
ไหนอะน้ำ
มันดีมากมันชื้นดีอะ
ป่านนี้มันก็ต้องดับอันนี้แล้วดิ
เหมือนป่าของจริงไม่ใช่ ป่าแห้งๆ
โหมันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆน้ำแร่เลย ไหนบอกว่าลมอ่ะ เอาเขาก่อนโมชิก็บอกแล้วลมเหมือนกันไม่ได้บอก
โอ้
เหรอ เหรอ ก็เจ็บอะ
มันพอจะมีใบเมเปิลอยู่นะคะแบบนิดเดียวคือแบบแต่รอบๆก็คือไม่มีเลย เป็นไม่คือมันมีแต่มันไม่สีแดง เราจะมาสัมผัสน้ำค่ะ เฮ้ยเย็นน่ะ แต่นี้ตัวอะไรไม่รู้ว่าอยู่ในน้ำ น่ากลัว สุดท้ายรูปให้ใบเมเปิลมันดูเยอะๆ โอ้ยแม่น้ำเล็กๆอุ้ย feel ดีมาก เหมือนทะเลสาบแห่ง เย็นมากอุ้ยน่าว่ายมากเลย งง ไม่ใช่ ดูหมอก มันจะหลับอยู่คือแบบเราเดิน ทุกคนและแล้ว เราก็เห็นสุดขอบปลายทาง เย้จอน ของหวานแบบไม่มีน้ำแข็งนะคะ เพราะว่าไม่มีน้ำแข็ง มันก็กินได้นะคะ เพราะว่า มันไม่มีไงล่ะ มันมีอยู่ร้านเดียวทุกคน
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวสี่ห้า
ทุกคนคือเมื่อเช้าเราเดินจากศูนย์บริการนักท่องเที่ยวมาที่ น้ำตกใหญ่ แล้วจากนั้นเราก็ เดินมาที่ ไหนวะ ตรงไหนก็ไม่รู้อะ เรามาไหนเนี่ย แต่ว่าตอนเนี้ย
1 hour later.
นั่นแหละทุกคนตรงนี้ก็จะมีร้านขายข้าวนิดหน่อย เฮ้ยไม่ใช่ข้าวแบบของกินเล่น มีอาหารตามสั่งเวลานู้น เรามีจักรยานโคตรดีเลยอยากปั่นมาก ทุกคนแม่ก็คือไปซื้อส้มตำมาท่ามกลางอากาศที่เย็นตัวลงเรื่อยๆ
เนี่ย
ลมแรงมากๆทุกคนเรากำลัง จะตาย อีกไม่นาน
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone.
เรามาถึงที่ร้านหมูกระทะอีกแล้ว ยังไม่ได้กลับเต็นท์นะคะ รอบนี้หลังจากที่กลับมาจาก
มาดูว่า ไม่รู้อะไรสักอย่างอะ
เออนั่นแหละทุกคนเราก็มากินหมูกระทะร้านเดิมอีกแล้วนะคะว่าเราไม่รู้จะกินอะไรเราแบมก็อยากกิน หมูกระทะ
ขึ้นมาของหมูกระทะเกิน
อารมณ์คือมันไม่มีอะไรจะกินแล้วหมูกระทะก็ดูเป็นแบบ
มีร้านกาแฟอื่นแล้ว
เบสิก เออทุกอย่างที่ทุกคนก็คือมีร้านหมูกระทะ
ยิ้มไม่ยิ้มทำไม
<laughs> ยิ้มไม่ได้เหรอเออยิ้มทำไม ยิ้มทำไม
ยิ้มตามพี่มิมี่ก็บอกดิ
ฮะ อ๋อ
เราไปลุยน้ำค่ะ
อ๋อขี้เกียจไปโรงเรียนอ่ะ มัน
ไปแล้วเหรอ
ไปวันอังคารเนี่ย สวัสดีค่ำคืนอันแสนสดใส ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็มารอที่จะชาร์จแบตซึ่งอันนี้เป็นแบบ เราจะชาร์จ power bank เขาจะชาร์จข้ามคืน เราต้องให้เขาตอนมาเอาให้ตอน3 ทุ่ม แต่ว่าเราไม่รู้เราก็เลยมานั่งรอก่อน นี่คือเวลาตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็จะมารีวิวรองเท้า เอ้ยไม่ใช่รองเท้าเท้าเราเอง นะคะว่ามันจะเป็นยังไงหลังจากที่เรา walk ทั้งวัน all day เลยค่ะแบบ นั่นแหละเราก็ถอดรองเท้าเดินแบบเท้าเปล่าเท้าเปล่าเท้าเปล่าบนทรายเว้ยเพราะว่าเราคิดว่ามันจะโอเคกว่าที่แบบ เราแบบ ใส่รองเท้าแตะคือแบบไม่โอเคเลยนะใส่รองเท้าแตะเดินเยอะขนาดนี้คือแบบเสียใจมากขึ้นจริงๆใส่ผ้าใบโอเคกว่า นี่นะคะคือสภาพเท้าเราสกปรกมากทุเรศสุดๆเราจะไปรีวิวเท้าแบมดู นี่นะคะเท้าของแบมแต่แบมใส่รองเท้าตลอดนะคะ ก็เลยไม่ดำมาก
เช้าวันต่อมา
เปิดให้หน่อย บ๊ายบาย
ทำไมถึงได้เดินมาตรงนี้
เอาก็เอา
แล้วทำไมไม่เดินไปตรงนั้นตรงนี้
ทุกคนเราอยากจะบอกว่าถ้ามาภูกระดึงต้องกินปาท่องโก๋ มันแบบ แต่ไม่รู้ร้านนี้จะเป็นไงนะ
จะกินกับเบคอน
นี้เราก็จะมารีวิวเต็นท์นะคะ เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราอยู่ที่นี่ นี่ก็คือเต็นท์ใหญ่ที่ป้ากับแม่นอนแล้วก็เหมย คือแบบมากมาดูเต็นท์เล็ก อันนี้เรานอนกับแบมแล้วอันนั้นของพ่อแบม นี่มันจะเล็กกว่านิดนึงอะไรอย่างงี้ ตอนแรกหนูว่าจะเล็กกว่านี้แต่ว่า มันดีมากเลยอะ โอเคละแค่นี้แหละบ๊ายบายทุกคน
ปีใหม่นี่โดนอีกแน่เลย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mikamol นะคะวันนี้เราจะมารายงานสถานการณ์ตอนนี้ ณภูกระดึงนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่า คนเยอะมากคือ อันนี้ไม่ใช่อะไรนะดูสิต่อแถวลงก็คือแบบเยอะมากจริงๆคือแบบไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิตก็คือขึ้นมา2 ครั้ง แล้วแบบอันนี้ครั้งที่3ของเรา ไม่ไหวแล้ว คือน่าจะรอประมาณแบบ ถึงชั่วโมงไหมแกว่า
เขามาถึงมันยาวถึงนู่นนะ
มันยาวมากทุกคนแบบโคตรๆกันไป แล้วก็แบบตรงนี้ก็จะมีคนแบบถ่ายรูปกับป้ายนะคะแล้วก็รอต่อไปกัน
เราไปหลายวัน
ทุกคนคือเรารู้สึกว่าตรงเนี้ยเป็นทางเดินที่แบบวิวดีมาก ใช่มันวิวมันแบบดีมากดูนะ
ให้เขาไปก่อน
รู้ป้าตอนที่แบบเห็นวิวอะนึกถึงอะไร นึกถึงในเรื่องโดเรมอนอะที่แบบ ตอน เรื่องที่ อะไรวะ ใต้มหาสมุทรอะนั่นแหละ ใต้ทะเลอะว่า
มันอยู่ที่ใบไม้มันก็เลย เปลี่ยนเร็ว
เหมือนกับปูชีขึ้นไปเร็วมาก เราจะตามไปนะคะทุกคน โดยการวิ่ง ไม่จริงๆมันไหลอยู่แล้ว ทำไมน้องไปเร็วกันจังวะ นี่คือทางลงนะคะ ดูเหมือนจะไม่ค่อยยากนะแต่จริงๆแล้วแบบใหญ่มาก ไงคะ
ทำไมมาไวจัง
เพราะว่ามาไวไง
ตายใช่ไหม
ไม่ได้วิ่ง เราจะตามไปนะคะทุกคน โดยการวิ่ง
แต่การวิ่ง
โอ้ ไม้ไป
มาที่แบม
ทุกคนตอนนี้เราก็เดินลงมาจากภูกระดึงเสร็จตั้งนานแล้วแหละ แล้วทีนี้เราก็เลย หาอะไรกินก่อนกลับบ้าน ก็จบคลิปวันนี้ค่ะ โอเค ทุกคนถ้าดูมาถึงตอนนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วย บ๊ายบาย